อ่ะมาดูเนื้อเยื่อ ที่3และเนื้อเยื่อสุดท้ายละระบบเนื้อเยื่อลำเลียงนะคะ ระบบเนื้อเยื่อลำเลียง ก็ขอไปที่ไซเลมก่อนละกันเนาะ ไซเลมนะคะระบบเนื้อเยื่อลำเลียงไซ อันแรกเลยคือไซเลม ไซเลมทำหน้าที่ลำเลียงน้ำ ไซเลมมันไม่ได้มีเซลล์หน้าตาแบบเดียวนะคะเราพบว่าในไซเลมจะมีเซลล์ทั้งหมด4ชนิดด้วยกัน ทั้ง4ชนิดทำหน้าที่ร่วมกันเอามาดูก่อนนะคะมีอะไรบ้างมี vessel member เดี๋ยวเราค่อยมาดูเนาะว่าเป็นอะไรยังไงมี tracheid มี parenchyma มี parenchyma แทรกด้วย แล้วก็มีไฟเบอร์ มี4ตัวอันแรก vessel member 2 tracheid 3 parenchyma 4 ไฟเบอร์ อ่ะมาดู4ตัวนี้ vessel tracheid parenchyma นะคะไฟเบอร์แต่ถ้าเป็นไฟเบอร์ที่พบในไซเลมเราก็เติม prefix เข้าไปนิดนึงนะคะว่าไซเลมเป็นตัวขยายว่าอ๋อมันเจอในไซเลมนะไอตัวนี้เป็นไฟเบอร์ที่อยู่ในไซเลมนะก็เรียก xylem fiber นะคะ อ่ะท่อลำเลียงน้ำ ของไซเลมนะคะอยู่ตรงไหนก็เอามาแถวนี้อันนี้มัดนี้มัดท่อลำเลียงเนาะอันนี้มัดท่อลำเลียง อ่ะครูขอเขียนตัวนี้หน่อยนะคะ มัดท่อลำเลียง ภาษาอังกฤษอะไรนะจำได้ใช่ไหม vascular bundle อ่ะมัดท่อลำเลียง มันจะมีอะไรบ้างก็ต้องมี phloem ใช่ไหม phloem อยู่ตัวนี้ปึ๊บอ่ะดู โอเคนะคะมี phloem แถวนี้แล้วก็มีไซเลมดูไซเลมก่อนดูไซเลมไซเลม ลูกนี้เป็นไซเลม เราดูตรงนี้นะคะแถวแถวนี้แถวแถวมันเป็นท่อใหญ่ๆแล้วเนี่ย มาดู ซูมนะคะซูมมาดู อ่ะ ตรงนี้จะมีอะไรบ้าง เราเพราะว่าเราก็จะเจอ vessel นะคะ vessel หน้าตาเป็นแบบนี้ vessel แล้วก็ tracheid tracheid ก็เป็นอีกรูปร่างหนึ่งก็จะยาวเรียวมากเลย vessel ก็จะเป็นท่อ อ้วนสั้นนิดหนึ่งนะคะแต่มันก็จะต่อกันเป็นท่อยาวเลย ต่อขึ้นไปได้อีกนะคะต่อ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 กันขึ้นไป เนาะเป็นท่อ ที่เรียกว่า vessel แต่ละ เซลล์ของ vessel ที่มาต่อกันเราจะเรียกว่า vessel member นะคะ แล้วเราพบว่าปลายที่มันต่อกันมันมักจะทะลุหากัน มันจะเป็นช่องที่ทะลุเลย เราจะเรียกช่องที่ทะลุเชื่อมต่อกันระหว่าง vessel member ว่า perforation plate โอเคไหม แล้วมันก็จะมีการต่อกันไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ มันก็กลายเป็นท่อต่อกัน นู่นนะไปถึงยอดนู่นแหละนะคะ โอเคเนาะ นี้ท่อที่เกิดจาก vessel member มาต่อกันเราเรียกว่า vessel vessel มันจะเป็นท่อทั้งหมดเนี่ยท่อทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่า vessel แต่ถ้า1เซลล์เราเรียกว่า vessel member นะคะ ต่อไป tracheid tracheid ก็เป็นเซลล์แหลมหัวแหลมท้าย นะคะแล้วก็สังเกตดีๆนะคะ พวกนี้จะมีการ ผนังเซลล์ของเขาเนี่ยจะมีรูพรุนเนาะมีรูพรุน รูพวกนี้อ่ะ ก็เป็นช่องให้น้ำสามารถไหลไปไหลมาได้นะคะ ทะลุไปทะลุมาได้ เรียกว่ารูนี้ว่าเราเรียกรูนี้ว่า pit P I T เรียกรูนี้ว่า pit โอเคนะคะ โอเค ให้เรียนรู้ไว้ว่าสำหรับพืชดอกของเรานะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีทั้งสองอย่าง จะมีทั้ง vessel แล้วก็มีทั้ง tracheid แต่ว่าท่อลำเลียงน้ำหลักของพืชดอกของเราจะเป็น vessel นะคะใช้ตัวนี้เป็นหลักเลย ส่วนถ้าเป็นพืชดอกนะคะ พืชดอกไม่มี vessel นะคะไอ้พืชดอกไม่ใช่พืชชั้นต่ำกว่าพืชดอก ที่มีท่อลำเลียงนะพืชมีท่อลำเลียงชั้นต่ำกว่าพืชดอก ตั้งแต่สนปรงลงไปเนี่ย จะ ไม่มี vessel จะมีเฉพาะ tracheid โอเคอันนี้มาดูลักษณะของการลำเลียงน้ำใน vessel นะคะ vessel มันเป็นท่อต่อกันไปแล้วน้ำก็จะทะลุ เหมือนท่อประปาเลยค่ะอย่างเงี้ย น้ำก็จะลำเลียงค่อนข้างเป็นสาย สายเดียวนะคะ เหมือนท่อน้ำนะคะถูกดันขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าการลำเลียงใน tracheid ด้วยความที่เซลล์ tracheid มันยาวเรียวมากเลยใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ต่อกันเป็นท่อ มันแค่เอาเซลล์มาต่อเรียงเรียงเรียงกันไป เพราะฉะนั้นการลำเลียงน้ำของเขาก็ซิกแซกนิดนึงนะคะ ลัดเลาะจากเซลล์หนึ่งไปอีกเซลล์หนึ่ง คือมันไม่อยู่เป็นท่อนะถ้าเป็น tracheid โอเค นี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งให้ดูลักษณะของ vessel แล้วก็ tracheid นะคะถ้าเราดูภาพตัดตามขวาตามยาว อันนี้ภาพตัดตามยาว นี่ขอให้ดูนะคะ long section ตัดตามยาวแล้วกัน ตัดตามยาวของ vessel นะคะ เราจะเห็นว่าผนังเซลล์ ผนังเซลล์มีลวดลาย โอเคมีลวดลายที่เกิดจากการพอก การสะสมแล้วกันเนาะการสะสมของลิกนิน นะคะแต่ว่ามันไม่สม่ำเสมอ มันก็เกิดเป็นลวดลายขึ้นมา สารที่ประกอบก็คือเป็นลิกนิน vessel นะคะ vessel ก็ มีสารลิกนินมีผนังเซลล์ขั้น ทุติยภูมิ นะคะทั้ง vessel ทั้ง tracheid เลยก็เป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะคะเซลล์ที่ตายแล้ว มีผนังเซลล์ ทุติยภูมิ แล้วก็เซลล์ตายนะคะเซลล์ตาย เซลล์ตาย ทั้งสองอันเลยนะทั้ง vessel ทั้ง tracheid นะคะ เนื้อเยื่อสุดท้ายแล้วนะคะเก่งมากเลยมาถึงตรงนี้ได้นะคะมันก็เกือบจะประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะนั้นถ้าใครมาถึงตรงนี้ได้โดยที่ไม่กดหยุดพักนิดนึงเก่งมากเลย โอเคเนื้อเยื่อสุดท้ายนะคะเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารนะคะหรือ phloem เป็นลำเลียงอาหารอาหารที่ว่านั้นก็คือน้ำตาลซึ่งแน่นอนนะคะน้ำตาลนั้นนะได้มาจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง อ่ะมีอะไรแถวๆนี้ที่เราจะเจอ phloem คือตรงนี้นะคะก้อนนี้ทั้งก้อนเราเรียก phloem phloem แล้วในนี้มีเซลล์อยู่ทั้งหมด4ชนิดด้วยกัน 1 sieve tube member 2 companion cell 3 parenchyma ที่พบใน phloem ก็ phloem parenchyma 4 phloem fiber นะไฟเบอร์ที่พบใน phloem ก็เรียกว่า phloem fiber ไฟเบอร์อยู่ไหนคะตรงนี้เนาะ phloem fiber ตรงนี้ อันนี้ไฟเบอร์เห็นไหมคะ แต่เราจะไม่เรียก ไฟเบอร์เฉยๆเพราะว่ามีสังกัดมันอยู่ติดกับโฟลเอม ก็เรียก phloem fiber แล้วแถวๆตรงนี้ แถวตรงนี้ ก้อนตรงนี้จะเป็น ผนวกกันระหว่าง sieve tube นะคะกับ companion cell โอเค ส่วนแถวๆนี้ครูเดาว่ามันจะเป็น parenchyma ครูยังต้องเดานะคะก็ดูเผินๆนะเนี่ยเซลล์ที่ เหมือนจะมีช่องว่างระหว่างเซลล์เล็กๆมีไม่เยอะนะคะมันก็แทรกๆไปเนาะ โอเค มันก็มีอยู่4ชนิดอยู่รวมกันแล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกันเป็นโฟลเอม นะคะ มาดูท่อลำเลียงอาหารของโฟลเอมนิดหนึ่ง โฟลเอมอยู่ตรงนี้ อยู่ทั้งแถบที่เลยนะคะ อ้าวเมื่อกี้ครูบอกว่าโฟลเอมไฟเบอร์ ขอนิดนึงนะคะเรียกใหม่เนาะเป็นโฟลเอมไฟเบอร์เห็นไหม จะได้แบบ มีสังกัดนิดหนึ่งว่าเป็นไฟเบอร์ที่มันอยู่ในส่วนของโฟลเอม นะคะส่วนที่เป็น sieve tube member companion cell แล้วก็เซลล์ parenchyma นี่เซลล์ parenchyma ก็อยู่ตรงนี้ทีนี้ สำหรับ sieve tube member กับ companion cell นะคะมาดูรูปนะคะ sieve tube member กับ companion cell companion cell จะเป็นเซลล์ที่ มีนิวเคลียสนะคะมีนิวเคลียสเนาะแล้วก็ sieve tube member อันนี้ถ้า sieve tube member เนี่ย sieve tube member หมายถึงแต่ละเซลล์นะคะตรงนี้แต่ละเซลล์ตรงนี้เราเรียกว่า sieve tube member มีคำว่า member ต่อท้ายหมายถึง1เซลล์ แต่ถ้ามันมาต่อกันเป็นท่อเนี่ยค่ะเป็นท่อต่อกันอย่างเงี้ยต่อกันเป็นท่อขึ้นไป เราจะเรียกว่า sieve tube เฉยๆตัดคำว่า member ออกถ้าคำว่า sieve tube ลงท้ายด้วย tube tube ก็คือท่อนะคะก็ต้องเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกันเป็นท่อยาว โอเค คราวนี้ ใน sieve tube member นะคะ ส่วนที่มันเชื่อมต่อกันเนี่ยมันก็จะเป็น รูที่ทะลุเรียกว่า sieve plate นะคะมันจะมีรูพรุน แล้วก็ทะลุไปยังอีกเซลล์หนึ่งได้เราเรียกว่า sieve plate โอเคนะคะนั้น sieve tube member ของเราเป็นเซลล์ที่มีชีวิตนะคะมีชีวิต เมื่อกี้ vessel กับ tracheid ไม่มีชีวิตเนาะแต่อันนี้ sieve tube member ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อโฟลเอมเนี่ย มีชีวิตแต่ว่าไม่มีนิวเคลียสนะคะการที่ไม่มีนิวเคลียสก็เพื่อลด อะไร มันเป็นทางลำเลียงน้ำตาลเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีความสะดวกในการเคลื่อนที่ของสารในท่อนี้นะคะเพราะฉะนั้น มีนิวเคลียสมันก็จะเกะกะเนาะ แล้วก็ companion cell นะคะหน้าตา companion cell เป็นไซโทพลาซึมที่มีความเข้มข้นนะคะแล้วก็มีนิวเคลียสต้องมีนะคะมีนิวเคลียสแล้วก็ทำหน้าที่ควบคุมการลำเลียงอาหาร เป็นพี่ใหญ่เป็น boss เลยนะ สำหรับ companion cell แล้วก็ลักษณะ sieve plate นะคะ sieve plate ตรงที่มันเป็นรอยต่อระหว่าง Sieve tube member นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะเฉพาะในพืชดอกของเราเลยเนาะ โอเค นี่คือ sieve tube member กับ companion cell ของเรานะคะ อันนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึงว่า sieve tube member กับ companion cell เนี่ย อันนี้ companion cell นักเรียนไม่มีรูปนี้นะคะ อันนี้เป็นครูเพิ่มเติมให้เฉยๆ นี่ companion cell อันนี้เป็น sieve tube member นะคะ ทั้งสองเซลล์นี้ มันมาจากเซลล์แม่เดียวกัน อันนี้เซลล์แม่ เซลล์แม่ mother cell เซลล์แม่หนึ่งเซลล์นะคะ เซลล์แม่หนึ่งเซลล์ แล้วก็เขาก็ไมโทซิสหนึ่งครั้ง ก็จะได้2เซลล์ลูก อันหนึ่งจะเป็น companion cell อีกอันหนึ่งจะเป็น sieve tube member เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ติดกันตลอด นะคะ เรานักเรียนจะไม่เจอว่า sieve tube อยู่เดียวๆเนี่ย companion cell อยู่เดียวๆ ไม่ใช่ ยังไงมันจะอยู่ติดกันตลอดแบบนี้ นะคะ ขาดกันไม่ได้เนาะ เพราะมันแม่เขาแม่เดียวกันแล้วพอแบ่งเขาก็จะติดตัวติดกันตลอดนะคะ มาดูโฟลเอมของจริงบ้างถ้าเรียนตัดตามขวางนะคะ cross section ส่วนที่มันเป็นโฟลเอมนักเรียนก็จะได้หน้าตา เขาไม่ติดสีนะคะ ไม่ติดสีเลย ไม่ย้อมไม่ติดสี แล้วก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมเซลล์ใหญ่ประกบกับเซลล์เล็ก เนี่ย อันนี้คือ sieve tube member ส่วนไอ้เล็กๆนี่ก็ต้องเป็น companion cell มันจะประกบกันอยู่อย่างนี้ตลอดเห็นไหมเซลล์ใหญ่ก็ต้องมีเซลล์เล็กประกบเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ sieve tube member อันนี้ก็เป็น companion cell เซลล์ใหญ่ประกบเซลล์เล็ก อันนี้ก็เหมือนกัน เซลล์ใหญ่ประกบเซลล์เล็กเห็นไหม อยู่เนี่ย นะคะ ถ้าเรียนสองกล้องเรียนเห็นว่า เอ้ย เนื้อเยื่อนี้ไม่ติดสี อันนี้ก็เห็นชัดเห็นไหม นี่ก็เป็น sieve tube member อันนี้ก็เป็น companion cell มันจะเป็นเซลล์ใหญ่ๆ จะเป็นตัว sieve tube member ส่วนเซลล์เล็กๆ ที่อยู่ข้างๆ คือ companion cell นะคะ แล้วบางทีนักเรียนจะเจอตัดเจอ sieve plate ของ sieve tube member อันนี้ก็เป็น sieve plate จะเจอ sieve plate รูปนี้ก็เป็น sieve plate เห็นไหมคะ ถ้าเห็นเป็นตะแกรงแบบนี้ก็โอเค รู้เลยว่าเป็น sieve plate เนาะ อยู่ตรงไหนก็อยู่แถวๆนี้ ตรงที่มันกั้นอยู่ระหว่าง sieve tube อันนี้คือ sieve tube member เห็นไหมคะ sieve tube member นี่เป็นเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียสนะคะ ไม่มีนิวเคลียส แต่มีชีวิตนะคะ แล้วก็บริเวณที่มันต่อกันตรงนี้กับอีก10อีกอันหนึ่งกับอีกเซลล์หนึ่งก็จะมี sieve plate เนาะข้างๆตัวนี้คือ companion cell companion cell ก็ถ้าดูในรูปนี้ companion cell ก็คือเม็ดนี้นะคะ พอมองออกไหม ได้อยู่เนาะ โอเคนี่คือหน้าตาของ phloem นะคะ ตัดตามยาว นี่นักเรียนมีอยู่ในหนังสือเรียนของเรา หน้าที่ เท่าไหร่เอ่ย หน้าที่7ค่ะหน้าที่7ซึ่งรูปก็ไม่ชัดเลยนะคะไม่เป็นไรเนาะนักเรียนมีสไลด์ของครูที่เป็นไฟล์อยู่เรียนเอารูปไปดูเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ภาพตัดตามยาวนะคะขอไข่กับงองูตัวนี้อันนี้เป็นไซเลม ขอไข่เป็นไซเลมนะคะงองูเป็นโฟลเอมภาพตัดตามยาวเราก็จะเห็นเป็นประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูเนาะ ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเอามาดูรูป อันนี้ของครูก็ได้ ดูในชีตนะคะ ในชีตของเรา ชีตสไลด์ของครูเป็นรูปนี้ โอเครูปนี้ ก็น่าจะชัดกว่านะคะภาพตัดตามยาว long section of phloem ดูตรงนี้ phloem อยู่ตรงไหนคะ phloem อยู่ตรงนี้นะคะ phloem xylem อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะนี่เป็นภาพตัดตามยาวระหว่าง xylem กับ phloem เป็นแคมเบียม ข้างๆ phloem ก็มีไฟเบอร์ใช่ไหม phloem fiber ครูว่าตรงนี้ phloem fiber เอามาอยู่ด้วยกันเลยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ไฟเบอร์จะอยู่ติดๆกับโฟลเอมเนาะ อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะนี่มีรูปนี้อยู่หน้า7รูป 9.1.1 การจัดเรียงเนื้อเยื่อถาวรของลำต้นตัดตามขวาง นะคะเดี๋ยวเราจะมีต้นหมอน้อยกับต้นข้าวโพดนักเรียนจะได้ตัดดูด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามาโรงเรียนก่อน แล้วเราก็จะเห็นว่าจากที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นเนื้อเยื่อถาวรน่ะ มันเรียงตัวกันยังไงคร่าวๆเลยเนาะนอกสุดเป็น epidermis นะคะถัดเข้ามานักเรียนอาจจะเจอ collenchyma นี่เพิ่มให้นะคะอาจจะเจอ collenchyma โอเค แล้วเข้ามาก็จะเป็น sclerenchyma ใช่ไหมอาจจะเห็นพวกไฟเบอร์นะคะนี่ไง collenchyma อยู่ตัวนี้ collenchyma นะแล้วเราก็จะเห็นพวก sclerenchyma อยู่ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมย้อมติดสีแดงเนี่ยใช่หมดเลย sclerenchyma นะคะ แล้วก็นักเรียนจะเห็นมัดท่อลำเลียงใช่ไหมในนี้ก็จะมีโฟลเอมมีไซเลมอยู่ แล้ว พาเรนคิมาก็เป็นเนื้อเยื่อส่วนใหญ่เลยนะคะที่เติมเต็ม ผนังเซลล์บางๆแล้วก็มีช่องว่างระหว่างเซลล์ อันนี้ก็เป็นลักษณะการจัดเรียงคุณมีรูปนี้1 2 3 4 5 6นักเรียนพอจะตอบได้ไหมคะว่าหมายเลขหนึ่งคืออะไร ได้นะคะ epidermis เนาะหมายเลขหนึ่งก็จะเป็น epidermis หมายเลข2คืออะไรคะ ดูแล้วไม่ใช่คอร์กใช่ไหม เป็นเนื้อเยื่อไม่ใช่คอลเลนคิมาด้วยนะคะเพราะว่าผนังเซลล์หนาสม่ำเสมอตัวนี้เป็น สเคอร์เลนคิมาผนังเซลล์หนาสม่ำเสมอ เป็นสเคอร์เลนคิมา แล้วตรงนี้ดูแล้วมันเป็นลำต้นนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นชนิดไฟเบอร์ หมายเลข3เห็นช่องว่างระหว่างเซลล์ไหมคะเห็นไหมเห็นช่องว่างระหว่างเซลล์ แล้วก็ผนังเซลล์บางมากเลยตัวนี้แน่นอนนะคะพาเรนคิมา อะไรอีกที่เรียนรู้จัก มาดู6นะ6ตรงนี้ เป็นสเคอร์เลนคิมาเหมือนกันใช่ไหมติดสีแดงเนาะติดสีแดง โอเคตอนนี้ก็เป็นไฟเบอร์เหมือนกันนะคะ หมายเลข4นะเมื่อกี้เห็นเซลล์ใหญ่ประกบกับเซลล์เล็กใช่ไหม หน้าตาอย่างนี้มีเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่อยู่ติดกัน นะคะตรงนี้ก็คือ โฟลเอมนั่นเองเห็นไหมคะโฟลเอม ส่วนหมายเลข5ผนังเซลล์ หนานะคะแล้วก็ย้อมติดสีแดงเป็นเซลล์ที่ตายแล้วแต่มันใหญ่มากเลยใหญ่เวอร์วังมากเลยขนาดนี้เดาซิว่ามันจะเป็นอะไรคะ มันก็คือท่อลำเลียงน้ำหลักของพืชดอกนั่นเองก็คือ vessel โอเคเนาะเป็น xylem vessel เป็นไซเลมเขียนอันนี้ว่าเป็นไซเลม แล้วก็ขยายตรงนี้นะคะว่าเป็น vessel โอเคเนาะ ประมาณนี้นะคะถ้าเราได้มีโอกาส ทำข้อสอบนะคะก็อาจจะเจออะไรประมาณอย่างนี้ด้วยนะคะก็คงจะต้องรู้จักเนื้อเยื่อ หลายๆชนิดไว้นะ โอเคอันนี้ความรู้เพิ่มเติมนะคะครูจะจบสไลด์ครูจะจบเนื้อหาเรื่องเนื้อเยื่อพืชไว้แค่นี้โดยจบที่ความรู้เพิ่มเติม ลองอ่านดูนะคะเซลล์ใดที่เป็นองค์ประกอบในพืช จะสามารถพบทั้งเซลล์ที่มีชีวิตแล้วก็เซลล์ที่ไม่มีชีวิต นะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่มีชีวิตแต่ มันจะมีความสามารถในการทำหน้าที่ ของเซลล์อยู่เช่น ตัว vessel นะคะตัว vessel member เป็นเซลล์ที่ตายแล้วใช่ไหมคะทำหน้าที่เป็นท่อลำเลียงน้ำ เราพบว่า มันจะสามารถ คงความเป็นท่อลำเลียงน้ำนะคะให้น้ำสามารถทะลุผ่านท่อนี้ไปได้ แล้วทำได้ดีมากกว่าที่มันมีชีวิตอีกต่างหากเพราะถ้ามันมีชีวิตมันจะเป็นลำเลียงน้ำยังไงล่ะใช่ไหมมันก็มีอะไรอยู่ในเซลล์เต็มไปหมดนั้นถ้ามันตายสิมันจะดีเพราะว่ามันจะได้กลวงไงคะข้างในอ่ะมันจะได้ไม่มีอะไรไม่มีออร์แกเนลอะไรสักอย่างแล้วมันก็เป็นท่อกลวงแล้วน้ำมันก็จะได้ทะลุผ่านไปได้ นะคะอันเนี้ยก็เป็นว่าทำไมบางเซลล์ต้องตายวะทำไมไม่มีชีวิตอยู่ตลอดตายแล้วมันแข็งแรงไงนักเรียนแข็งแรงตายแล้วมันดีกว่านะคะมันก็บางอย่างมันก็ต้องตายเพื่อสามารถทำหน้าที่ได้ดีขึ้น โอเคนะคะเดี๋ยวงานนี้ก็จะมีการทำผังมโนทัศน์นะคะเป็น เรื่องเนื้อเยื่อพืชนะคะเอา ตั้งแต่เนื้อเยื่อเจริญเนื้อเยื่อถาวรแล้วมาจัดเป็นทำเป็นแผนผังให้ครูอันนี้จะเป็นกี่คะแนนนะ4คะแนน เนาะก็เดี๋ยวครูจะสั่งใน Google Classroom ก็ขอให้เรียนได้ใช้เวลาในการ อ่านดูคลิปให้เข้าใจแล้วก็นั่งทำผังมโนทัศน์ให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ แล้วก็จะได้คะแนนเต็มกันทุกคน หวังว่าจะทำมาให้ดี ละเอียดถี่ถ้วน เพราะว่าผังมโนทัศน์เนี่ยไม่ต้องใส่เนื้อหาให้หมดนะคะมันจะเป็น ใช้คำสำคัญแล้วก็ใช้รูปภาพใช้สัญลักษณ์ประกอบนักเรียนอาจจะต้องวาดรูปประกอบด้วย สำหรับวันนี้ก็คงพอเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ